ครับผมวันนี้อยู่เจริญกรุง 79 นะครับ แถวบ้านใหม่นะครับ แถวนี้เขาเรียกแถวบ้านใหม่นะครับ เจอร้าน ขายขนมเครปนะครับ ข้างทางนะครับผม อันนี้2 อย่าง 30นะครับ3 อย่าง 40คืออันนี้จะใส่ให้ผมกี่ไส้นะครับ
สองค่ะ
2 ไส้นะครับผมสั่งไป3 แผ่นนะครับ แผ่นละเท่าไหร่นะครับ
30ค่ะ
30นะครับผม ก็เป็นขนมเครปนะครับผมมีหลายไส้นะ มีไส้อะไรบ้างนะแม่ค้า
มีพริกเผาหมูหยองปูอัดไส้กรอกค่ะแฮมหมดแล้วค่ะ
อ๋อครับผมอันนี้ก็คือเรียกว่าไส้มาตรฐานดีกว่านะ <laughs> อันนี้หมูหยองนะหมูหยองกับพริกเผาใช่ไหม แล้วอันนั้นจะเป็นอะไรครับตัวนั้น
จะเอาปูอัดไส้กรอกก็ได้หรือจะพริกเผาไส้กรอกก็ได้
อ๋อ ครับผม อันนี้เครปนะครับเครปญี่ปุ่น ก็คือขายแค่อย่างเดียวใช่ไหมแม่ค้า อันนี้เป็นเครป อันนี้ซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศ อ๋อไม่เกี่ยว อันนี้ใส่ปูอัด ก็จะมีปูอัดนะครับ แป้งนี่ก็เป็นสูตรพิเศษเลยใช่ไหมแม่ค้า แป้งเครปโดยตรงนะครับแล้วด้านหน้านี่คือเขาใส่เสริมหรือว่ายังไงครับ
แยมค่ะแล้วแต่คนชอบค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็คือใส่ เสริมเข้าไปนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เป็นแยมเป็น เครื่องปรุงต่างๆนะครับช็อกโกแลตก็มีนะครับ ปกตินี่ขายได้เยอะไหมแม่ค้า
ก็พอดีค่ะเพราะช่วงนี้โควิด
อ๋อ <laughs> ช่วงนี้เนาะแม่ค้าช่วงนี้
เด็กปิดเทอมด้วยค่ะ
แม่ค้าต้องทำใจหน่อย
ค่ะ
นะครับ ก็คืออาจจะค้าขายลำบากนิดนึง โหน่ากินมากเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนี้ โอ้โหสุดยอดเดี๋ยวดูแม่ค้าเขาทำกัน นี่นะครับ พริกเผานะครับพริกเผาหมูหยองนะครับผม ก็จะเน้นแป้งกรอบใช่ไหมแม่ค้า
แล้วแต่คนเอานิ่มเอาไม่นิ่มค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็ปกติปานกลางค่ะ
อ๋อครับผมก็คือเอา ไม่ต้องกรอบมากครับ
ค่ะ
เด็กๆชอบกินอย่างเงี้ย ส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีขายเท่าไหร่นะครับ
เขาเลิกไปหมดแล้ว
<laughs> แม่ค้าก็ ขายค่อนข้างลำบากนะช่วงนี้นะ
ค่ะ
เจ้านี้ก็ขายมานานนะครับผมเห็นขายมานานนะครับเจ้านี้อยู่ตรง ปากซอยนี่นะครับเจริญกรุง79นะครับผม79อยากอร่อยก็แวะเวียนมานะครับอยู่ตรงถนนเจริญกรุงแถวบ้านใหม่นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับวันนี้ก็ พามากินขนมเครปแล้วกันนะครับ ให้แนะนำอาชีพ อีกหนึ่งอาชีพนะครับที่น่าสนใจนะครับผมเดี๋ยวดูลีลาแม่ค้า วนก่อน อันนี้ต้องไปฝึกมาไหมเนี่ย
ไปฝึก3 วันค่ะ
โอ้โห ถ้าไม่ฝึกคงไม่ได้เนาะ
ค่ะ
อันนี้ทานเนยลงไปก่อนนะ เอาใส่ไปเลยตามใจแม่ค้าวันนี้ เราดูคลิปสบายๆนะครับคลิปขนมเครปนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับอยู่ตรงป้ายรถเมล์พอดีนะครับร้านนี้จะอยู่ป้ายรถเมล์นะ ถ้าเพื่อนๆแวะเวียนไปก็แวะมาทักทายแม่ค้าได้นะครับ น่าทานเลย